คาร์ดเปล่าคาร์ดจะหมดวะ ปิดจกเลยพี่ เป็นไง
ก็เบาเลยอะ
แค่ นี้ก็ต่างเลยนะ
ใช่
ผมนั่งผมยังรู้สึกว่ามันพุ่งเลยอะ โอ้ขาจะลื่นเนาะ
เบาเลยพี่ เออเว้ย
ไม่น่าเชื่อนะหัวฉีดอย่างเดียวนะนี่เกียร์สูงไป
คนละเรื่องกันเลย
คนละคันเลยอะ
ใช่
เพราะตอนมามันจะอื้อๆหน่อย จะตรงข้ามไป เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไม่มีไฟแดงเหมือนเดิมวัดใจ ไป ลองมอไซค์ ไปค่อยๆไป โอ้เบาวิวเลยอะ
ใช่เบาขึ้นเลย
ยังก็ใส่กล่องเลย โอ้แต่ผมนึกว่ารถรางธรรมดาจริงนะตอนแรกอะ ไม่คิดว่าจะเป็นรางไฟฟ้า เพราะเห็นมันเป็นหน้าตัวเก่าด้วยไง
อืม
มันดันมาเป็นตัว
ใครช่างเขาก็บอกว่าเป็นรางธรรมดาทุกคนเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้รางไฟฟ้า นี่เกียร์สูงไป
อืม
เกียร์สูงเนี่ยทำให้รถพังไว
อืม
หมายถึงว่าจังหวะนี้ควรจะเป็นเกียร์3อยู่ตอนเมื่อกี้นะแต่ตอนนี้เกียร์4ได้แล้วแต่ว่าต้องค่อยๆเลี้ยงคันเร่งไป
ขับรถเนี่ยเนาะ
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนลองขับดูยาวๆเกียร์3ลองเกียร์3ดู กดเต็มๆดู